คุณร้องได้ไหม Welcome to Thailand
ร้องได้ครับ
ร้องดีไหม
ร้องดีแต่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
อะไรฮะ
คอรัสคอรัสไม่ใช่ครับ
ไม่ขีด คอรัสอะไรฮะลูกคู่
ลูกคู่เสียงประสาน
ต้องร้องกับใครอ่ะ
เทียรี่
เทียรี่
เทียรี่เมฆ
เทียรี่
เปล่าวะเนี่ย
เทียรี่องลี
ใครทำเสียงเทียรี่ได้บ้าง
เรามาทำไม
เนี่ย
ใครทำเทียรี่ได้
ทำไม่เป็นครับ
ทำได้ไหม
ต้องเสียงเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้
ทำไม่เป็นครับ
ได้เหมือนได้กว่าอีกฮะ
ได้ไหมเทียรี่นะเนี่ย
ได้ไหม
ของเขาเทียรี่ไม่วัฒนา ไอ้นี่ไอ้หน้าเวทนา Welcome to Thailand ครับ
ครับผม
ชักชวนพี่น้องเรามาเที่ยวครับ music มา
ติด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 
ทอมทอมมาอยู่โคราชใน
ไอ้เลิกไม่ใช่ไอ้ไรพักผม
โอ้โห
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มลง
ไอ้เลิกพักผมไอ้แอบมึงตาย
ทอมทอมมาอยู่โคราชใน
ไอ้เลิกมึงตายไอ้ไรพักผม
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มลง
ไอ้เลิกพักผมไอ้แอบมึงตาย
ดูหน้า
ทอมทอมมาอยู่โคราชใน
ไอ้เลิกมึงตายไอ้ไรพักผม
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มลง
ไอ้เลิกพักผมไอ้แอบมึงตาย
ทอมทอมมาอยู่โคราชใน
สุดยอดจริงๆ
โอ้ยคอแห้งคอแตกหมดแล้วนี่
คอแห้งจะไปกลัวอะไรเรามาสถานีไฮ น้ำส้มปั่นจากคุณถั่วงอก
สองแก้วแล้วยังไม่หาย
ยังไม่หาย น้ำมะนาวปั่นจากคุณถั่วงอก
สี่แก้วยังไม่หาย
สามล้อปั่นจากคุณถั่วงอก
ให้ญาติแกมากินดิ สามล้อปั่นไม่โดยสาร
นี่เขาถึงจะได้เล่นบ้าง นี่ก็เป็นหนึ่งมุกที่ชงให้ป๋าของพี่อีทก็มีนะฮะพี่อีทนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าต้องมีแดนเซอร์ส่วนตัว
ต้องมีแดนเซอร์
ต้องมีแดนเซอร์
อ้าวนี่วันนี้เรามีแดนเซอร์มาอยู่ข้างๆได้ไหม
นะฮะมีไหมฮะ
ตอนแรก
อ้าว
ตอนแรกเห็นพี่แอดนี่ว่าจะให้เป็นเบาบานเลยนะ
เบาบาน
เบาบาน
พูดถึง
ก็ปี้โชว์ไง
ตะกี้นี่เขานั่งอยู่ดีๆบอกให้เบาอะไรนะบานเขา
ไม่ใช่
หน้าบาน
คือเรา
พูดถึง
หาแดนเซอร์อยู่
ค่ะแดนเซอร์ต้องเป็นยังไงคะพี่
มันเหมือนกับถั่วงอกเลยครับ
เต้นรีวิวได้ด้วยนะ
ยังไงยังไง
เต้นรีวิว
โอ้
บอกเพลงได้ด้วยนะ
นี่บอกได้เลยบอกได้เลยอยากได้แนวไหน
ลองนี่
มาสิมา มาสิมามาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน
เดี๋ยวป๋าเทพทำให้น้องเขาดูหน่อยฮะมา
ยังไง
สอนหนูหน่อยค่ะ
ยืนก็ได้
ยืนขึ้นนะคุณถั่วงอก
ถั่วงอกยืนด้วย
แล้วผมต้องยืนไหม
คุณไม่ต้องยืนนะคุณนั่งประคองมุกอย่างเดียว
ให้ถั่วงอกยืน
คุณถั่วงอกยืน
อ่ะ
มาสิมา มา
เดี๋ยวฮะอันนั้นมันว่ายน้ำแล้วคุณจะตะกุยน้ำไปไหนฮะมาสิมา
มาสิมา
บอกแล้วว่าของแท้
มาสิมา
มาสิ
มาสิขวัญตา
ข้างไหนดีข้างนี้ดีกว่า
ขวัญ
ขวานอันนั้นมัน
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกป๋าขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน
แม่บ้าน
ป๋าทำคู่ด้วยฮะ
แม่บ้าน
ป๋ายืนคู่เลยยืนคู่เลยฮะ
มา
ผมเอาแต่เสียงพอนะ
หนึ่งสองสาม
มาสิมาเดี๋ยวป๋าฮะโบกรถแล้วฮะโบกรถแล้วหนึ่งนะ เล็บตัดด้วยนะมือทำไมมือป๋าเป็นอย่างนี้นะฮะ
ไว้เกาขี้กาก
เอามาสิมาดูตัวอย่างป๋ามาสิมา มาสิขวัญตามาเป็นอะไรฮะอันนั้นศาลพระภูมิแล้วนั่นศาลพระภูมิแล้ว
เอาสูงกว่านี้
แม่บ้านแม่บ้านต้องอยู่เหนือเรานะฮะ หากมี อะไรป๋ากล้องเขาไม่เห็นป๋ามีอะไรเนี่ยฮะ
มีอะไรเนี่ย
นี่ไง
อะไรฮะป๋า
ครับ
ลูกชาย
ลูกชายโอ้โหสองนิ้วน่าเกลียดมากเลยลูกชาย
ลูกชาย
จะส่งไปเป็นนาย อะไรฮะ
อะไรครับ
ทหาร
ทหารโอ้ยทำไมรู้ หากมี
ลูกสาว
โอ้ไหน
เดี๋ยวคุณถูกงอกครับทำไมต้องสองมือโปะด้วย
ไม่ใช่ น้องเขาชินกับเพลงนี้
อ๋อ หากมีลูกเดี๋ยวน้องเขาเขินหากมีลูกสาว
หากมีลูกสาวอย่างนี้ได้ไหมคะ
โอ้โห ตาย
อยู่ปทุมธานี
ทำไม
ฮะ
สามโคก หากมีลูกสาว จะส่งไปเป็นพญา ให้ถั่วงอกทำ
ให้ถั่วงอกทำคุณได้เลย
หากมีลูกสาว
คนได้ไหม
ไม่ได้
ก็ได้เหมือนกันนะ
หากมีลูกสาวจะส่งไปเป็นพญา
พญาเลยครับ
พิมพ์ไฮส่งมาที่ 4890011 นะครับ เอาละไปที่เข้าใจกันแล้วกัน นี่ก็เป็นรีวิวยังนั่งไม่ได้ฮะเราต้องทั้งเพลงก่อนนะฮะทั้งเพลง
ถึงบานแล้วถึงบานแล้ว
ลุกขึ้นก่อนฮะ ไม่จบทั้งเพลงย้อนตะกี้มาสิมาใหม่อ่ะ
มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชาย
รักเดียว
ส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวใจเรียนพยาบาล
อย่าคิดว่ามันไม่ชอบนะฮะ นี่เสร็จรายการปุ๊บสมัครเลยนะเนี่ย
ครับสมัครเลยฮะ
โอเคไหมฮะ
มีผู้หญิงไหมคะในวง
ไม่มีนะเพราะว่ามันจะสร้างความร้าวฉานในครอบครัว คือว่าคือเดินทางเราต้องนอนด้วยกันนอนในรถตู้บ้างนอนวัดนอนอะไรบ้างฮะ
อ๋อถ้างั้นไม่ต้องห่วงครับสามารถรับได้
ได้พี่
เพราะนี่คือฝีมือหมอทั้งนั้นเลยนะฮะ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
แปลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้ชายนี่เอง
ป๋าไม่เชื่อพิสูจน์ป๋าอยู่ใกล้อ่ะ
น้องเขาออกจะน่ารัก จริงๆเอ๊ะวันนี้เราจะคุยถึงอัลบั้มเราบ้างหรือยัง
พูดถึงอัลบั้มหน่อยนึงดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยนอกจากจะรับงานโชว์ตามงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงมีงานอะไรบ้างที่เคยไปมา
งาน organize ทุกอย่างงาน ทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นของสินค้าแบรนด์เนมต่างๆแล้วก็โชว์รูมรถยนต์ งานบวชงานแต่งคือทุกงานเราไป
แล้วมีงานแปลกๆที่เคยรับไหมฮะ มีไหมงานแปลกๆที่บอกเฮ้ยมาจ้างเราด้วย
สุริยาหีบศพครับสอง
จริงเหรอฮะ
จริงๆฮะ
ยังไงฮะ
ก็คือเราเล่นบ่อยครับว่า ปอกคอหมาจากเพชรช็อปเสื้อดำจากสุริยาหีบศพ คือเราเล่นไปเปิดสาขาคลองสี่แล้วก็วันเกิดเตี่ยสมชายที่ก่อตั้งสุริยาหีบศพ
ครับ
ที่ไหนนะ
แครายฮะ
อ๋อแครายนี่เอง
แครายภาษาอังกฤษว่าแคราย แครายนะก็อยู่แถวๆนี้เองนะนี่คือเป็นงานที่แปลกมาก
คือเรา
ศพเต็มเลยนะฮะ
ก็คือเอาโลงศพวางเป็น background เป็นเวที
โลงศพจริงๆแล้วไม่ได้ background เลยฮะ
อยู่บนชั้นปกติ
อ๋อ
ไปเล่นเมื่อวันที่ผ่านมา
19
ที่19ครับ
ครับ
เกิด
ก็ทำให้เราแต่งเพลงได้หนึ่งเพลง
ยังไงครับเพลงอะไร
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อ๋อ
เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ แต่งเมื่อวานนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วย อันนี้ก็รอปีหน้า
ไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมจะต้องเอามาใส่เป็น bonus track
อ๋อเห็นบอกคอนเซ็ปต์คือปีละหนึ่งเพลง
ครับอันนี้
คือมาปีนี้53ได้แล้วไง
ครับผม
คือเพลงอะไรเอ่ย
คนชอบยิง
คืออะไรครับ
คนชอบยิงโทรศัพท์
อ๋อเป็นยังไงเอ่ย
มันมีที่มาที่ไปอ่ะก็คือเนี่ยไม่ได้เติมตังค์ ยิงไม่ละตรึด เทพ เอนจอยโชว์ นี่ไม่ละตรึด
โอ้นี่ทั้งแก๊งเลยเหรอฮะ
โอ้ยิงมาคุณลองคิดดูถ้าล้านสายนี่ก็3 ล้านบาทแล้วครับ
นี่คือพรุนเลยว่าอย่างนั้น
ทุกเพลงนี่มันจะออกมาจากความเป็นจริงของชีวิตเราก็คือเอ้ยถ้าไม่มีคนยิงมาหาเราอย่างนี้บ่อยๆมันก็แย่ก็คือวันนั้นไปเล่นงานธงฟ้ามหาชนทั่วประเทศไปที่ภาคใต้ผมก็ อัดใส่เครื่องอัดเสียงที่เขาไว้แต่งเพลงกัน
บอกด้วยดิเอามาจากไหน
ของเขาฮะของเขา
อ๋อนี่สนับสนุนโดยพี่อีท
เขามาอยู่คณะเขาต้องบอกว่าสวัสดีครับหัวหน้าเขาผมให้
แล้วเดี๋ยวนี้
ของสมมันน้ำหน้าคุณด้วย
ครับผมก็อัดเลยโทรมาโทรมาบ้างสิโทรมาโทรมาบ้างสิยิงมาอย่างนี้ละใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจแล้วผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมก็เปลืองเงิน
นี่มันมาจากใจเลยจริงๆ
มาจากใจมาจากใจฮะ
ใช้เวลาแต่งนานไหมเอ่ยเพลงนี้
ก็จากภาคใต้มาถึงกรุงเทพก็เสร็จได้เพลงพอดี
โอ้เลยได้เพลงพอดีเลย
คือเราอัดไว้ไงเสียงเราก็มาลอกเสียงเราที่บ้าน
อือฮึ
แล้วก็ ไปนอนตื่นแล้วก็มาเติม ฝันเห็นท่อนนั้นแล้วก็รีบลงมาพิมพ์
โอ้เป็นเพลงผีบอก
หลายๆอย่างเหมือนกันบางทีมันตันจากภาคใต้มาก็ผ่านมาไหว้พ่อตาหินช้างแล้วก็
ก็ได้มาทีละท่อน
ถึงกรุงเทพก็เสร็จ
จนครบเรียบร้อยเลย
จนครบ
นะครับก็เป็นการแต่งเพลงที่แปลกเหมือนกันเพราะปกตินะนักแต่งเพลงนี่เขาจะเขียนลงกระดาษ
แปลก ครับ
แต่นี่เขาอัดลง
อัดเสียงไว้ก่อน
เราต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะฮะไม่ใช่ว่าไปโพสต์หาสาวใน Facebook อะไรพวกนี้
อย่างเช่น
คุณโอเอเนี่ยนะ
เราก็นึกว่าจะแก๊งเดียวกันอารมณ์เสีย